สวัสดีผู้รับชมผู้รับฟังผู้ที่ชื่นชอบในการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ทุกท่านสำหรับช่อง9พยากรณ์นี้จะเป็นช่องที่มุ่งเน้นการทำนายการเสี่ยงทายและการพยากรณ์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ส่งเสริมให้เชื่อถือให้ยึดถือให้งมงายในเรื่องดังกล่าวหากชื่นชอบชื่นชมถูกใจโดนใจการทำนายก็ดีแนวทางของช่องก็ดีรบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและพูดคุยแสดงความคิดเห็นที่ช่อง9พยากรณ์นี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ในครั้งต่อๆไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลย
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2566 นี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ เป็นเวลาที่สับสนในตนเอง คิดวิตกกังวล ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ไม่เด็ดขาด อยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร อยากทำงานที่ไหน อย่างไร ยังไม่สามารถตัดสินใจยังไม่สามารถฟันธงได้ ในขณะเดียวกันก็ติดเที่ยว ยังอยากเที่ยวเล่น เล่นสนุกไปวันๆ อยากพักผ่อนผ่อนคลาย ไม่จริงจังอะไร ไม่อยากคิด ไม่อยากเครียด ไม่อยากทำ ส่งผลให้ขาดความกระตือรือร้น ในการหางาน ขาดความมุ่งมั่น ตั้งใจทุ่มเท ทำให้ต้องพบกับความยากลำบาก พบกับปัญหาในด้านการงาน ในอนาคตนอกจากนี้ต้องระมัดระวังการปิดบัง การซ่อนเร้น การอำพรางการเอารัดเอาเปรียบในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงาน ทั้งจากคนใกล้ตัวและไกลตัว ข้อตกลงต่างๆ เอกสารสัญญา เอกสารต่างๆ ต้องพิจารณาให้ดี ให้เรียบร้อย ครบถ้วน อย่าประมาท ถ้าอยากได้งานก็ต้องปรับเปลี่ยน มุ่งมั่น ตั้งใจ พยายามให้มาก คนที่ทำงานแล้วคนที่มีงานทำ เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย รอคอยโอกาส รอคอยจังหวะ รอคอยที่จะได้แสดงฝีมือ รอคอยผลประโยชน์ ผลตอบแทน จากกิจการการงาน งานในช่วงเวลานี้เป็นช่วงดำเนินการอยู่ในขั้นตอนการทำงานที่สำคัญจะต้องระมัดระวังต้องกระตือรือร้นตั้งใจพยายามอย่าปล่อยใจปล่อยกายปล่อยปละละเลยทำตัวตามสบายผ่อนคลายจนเกินไปเพราะจะทำให้เกิดผลกระทบเกิดผลเสียเกิดความเสียหายได้มีโอกาสโดนตำหนิว่ากล่าวตักเตือนหากร้ายแรงก็อาจถึงขั้นถูกปลดถูกไล่ออกได้เช่นกัน ด้านการเงิน เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆที่มีในการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะมีโอกาสได้พบได้เห็นช่องทางหนทางลู่ทางในการสร้างเงินทำเงินสร้างรายรับเพิ่มรายได้แต่จะต้องแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นมีขั้นตอนมีกระบวนการในการดำเนินงานมากมายต้องลงมือลงแรงเป็นอย่างมากรวมไปถึงมีโอกาสพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะต้องแก้ไขต้องจัดการดูแลใช้เหตุผลใช้ข้อมูลเอกสารหลักฐานข้อเท็จจริง ในการตัดสินใจสิ่งต่างๆด้านการเงินต้องคิดให้ถี่ถ้วนรอบคอบในทุกขั้นตอนทุกกระบวนการรวมไปถึงเรื่องคนไม่ว่าจะใกล้ตัวหรือไกลตัวก็จะประสบผลสำเร็จได้รับผลลัพธ์ที่ดีจะมีกินมีใช้มีจ่ายมีเก็บอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวก็สามารถทำได้ตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาการเงินจะเพิ่มขึ้นเพิ่มพูนได้ตามที่เหน็ดเหนื่อยได้ตามที่อดทนต่อสู้พยายาม ด้านความรัก เป็นช่วงเวลาที่คาดหวังอะไรคิดหวังสิ่งใด มีความต้องการมีความปรารถนาอะไรในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักก็จะมีโอกาสสมหวังแต่ก็อาจไม่ถูกใจโดนใจไปเสียทั้งหมดไม่ได้ตามที่ตนต้องการไปทั้งหมดเป็นช่วงเวลาที่เอาแต่ใจเบื่อง่ายหน่ายเร็วใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักยามดีก็พูดรู้เรื่องพูดคุยง่ายยามร้ายใช้แต่อารมณ์พูดไม่รู้เรื่องไม่สนไม่แคร์อะไรจะงี่เง่าขี้วีนขี้เหวี่ยงเป็นพิเศษแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ยังมีโอกาสได้พบได้เจอคนที่ถูกตาถูกใจมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักในช่วงเริ่มแรกสิ่งต่างๆย่อมดูดีหอมหวานแต่ในระยะยาวก็ขึ้นอยู่กับนิสัยพฤติกรรมและสันดานของแต่ละคน ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรัก เป็นช่วงเวลาในการใช้ชีวิตเพื่อตนเอง อยู่กับตนเอง เรียนรู้ทบทวน ทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง จะมีความสุข ความสบายใจ ความสงบ ในการอยู่คนเดียว ชอบอยู่กับตนเอง มากกว่าอยู่กับคู่ครองคนรัก หากคู่รักคู่ไหนอยู่ห่างกัน ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เป็นเรื่องดี ไม่มีผลกระทบอะไรมาก ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล แต่ถ้าคู่รักคู่ไหน อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ต้องทำความเข้าใจ พูดคุยด้วยเหตุด้วยผลหาจุดตรงกลาง จุดที่ลงตัว จุดที่พอดี ถอยให้กันบ้าง รู้จักปรับ รู้จักเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดี